ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันอีกครั้ง เรื่องของโซชาเนี่ยก็มีการประกาศ Official จากสโมสรออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ ว่าจะยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมของโซชาอย่างเป็นทางการ และคงไม่สามารถกด undo ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม พวกเราจะจดจำโอเล่กุนนาโซชาในฐานะตำนานตลอดไป ในเมื่อกด undo ไม่ได้แล้ว ก็ต้อง move on กันต่อไปครับว่า ผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นใคร จะมีการอัปเดตล่าสุดยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน จากการอัปเดตของ Sky Sport ได้แง้มชื่อว่าที่กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างโรลอนบลอง ผู้เป็นอดีตปราการของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และดูเหมือนว่าโรลอนบลองจะมีความเป็นไปได้พอสมควร ที่จะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก ที่จะเป็นกุนซือปีศาจแดง ถ้ามีข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดถวายพานให้ เขาก็คงไม่น่าจะปฏิเสธครับ ความต้องการของแมนยูก็คือให้โรลอนบลองขัดตาทัพในฤดูกาลนี้ไปก่อน เพราะอย่างที่รู้กันกุนซือตัวท็อปในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครว่างสักคน และในช่วงเวลานี้โรลอนบลองก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ทันกับสถานการณ์มากที่สุดแล้ว ช่วงนี้มีอะไรก็ทำไปก่อนครับ พอจบฤดูกาลค่อยไปดูกันอีกที ว่าเราจะได้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวร ชื่อของอีริกเทนฮากคือหนึ่งในตัวเต็งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมโนจิตอยากได้เป็นกุนซือแบบถาวร ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ทุ่มเกินค่าตัว รวมไปถึงระบบการทำทีมของเทนฮากมันก็ match กับแมนยูซะด้วย แต่มันก็หายากเหมือนกันที่ผู้จัดการทีมระดับท็อปจะมาคุมทีมกลางฤดูกาล ถ้าอยากได้ความแน่นอนก็คงต้องรอจบฤดูกาลไปก่อน แล้วมาวัดใจกันอีกทีว่าจะมารับงานในถิ่นแห่งความฝันนี้หรือไม่ ส่วนหนึ่งในตัวเต็งอีกคนอย่างลุยส์เอนริเก้ซึ่งดูเหมือนจะมีข่าวลือกับชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองที่เขามีการพูดกันว่าพี่โด ซี อาร์ เซเว่น ของเราอยากได้คนนี้เป็นการส่วนตัว แต่ก็คงต้องหยุดข่าวลือเอาไว้เพียงเท่านี้เพราะลูกช่างซอยข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโนเองก็ออกมาบอกว่าเอนริเก้ไม่ได้สนคุมทีมผี และก็ปฏิเสธข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย และเขาก็ยังมี passion มากพอที่จะอยู่กับทีมชาติสเปนต่อไป นอกจากจะมีชื่อของลุยส์เอนริเก้แล้วก็ยังคงมีชื่อของมาริซิโอโปเชตติโนก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นหน้าสื่ออีกครั้ง แต่ก็ต้องบอกกันก่อนว่ายังมีสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ ที่พูดมาเมื่อกี้ก็มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านก็พูดกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ แต่รายที่ดูจะเป็นไปได้ไม่น้อยไปกว่าโรลอนบลอง ก็คือซินเนดีนซีดานนี่แหละครับ ที่หลายสื่อก็รายงานไปในทางเดียวกันหมด ทั้ง Manchester Evening News และ The Atlantic ยู เค ก็ได้รายงานว่า ในตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์ได้วางซีเนดีนซีดานนี่แหละครับ เป็นมือวางอันดับหนึ่ง โดยจะส่งท่านเอ็ดวูดเวิร์ดเพื่อไปโน้มน้าวซีดานให้มาคุมทัพปีศาจแดงให้ได้ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายครับ เพราะตัวซีดานเองก็ยังไม่อยากรับงานคุมทีมในตอนนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้าตัวไม่อาจเปลี่ยนใจภรรยาให้มาอยู่อังกฤษได้ แต่ก็ยังมีข่าวลือออกมาว่าบอร์ดของแมนยูก็พร้อมที่จะประเคนทุกอย่างให้กับซีดานเลย พูดง่ายๆเลยว่าซีดานอยากได้อะไรก็มาเอากับพี่ได้เลย ขอแค่มารับงานคุมทัพผีอย่างเดียวก็พอ เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริง ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าบอร์ดจะเดินเรื่องนี้กันอย่างไร แต่ยังไงแล้วก็เชื่อครับว่าในใจแฟนผีส่วนใหญ่ก็อยากให้ซีดานเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้ได้มาเร็วๆนะครับ ส่วนเกมที่จะพบกับ บี อาร์ อี แอล ในคืนวันอังคารที่จะถึง ไมเคิลคาริกจะรับหน้าที่เป็นกุนซือขัดตาทัพของทีมไปก่อน รวมถึงไมค์ฟีแลนและคีแรนแมคแคนนา ยังไงก็เอาใจช่วยกันครับ ดูกันทีละนัดในช่วงนี้ และรักษาช่องว่างคะแนนในลีก รวมไปถึงอันดับยูฟ่าให้ได้ ถ้าโค้ชคนใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ จะได้มันส์กันอย่างแน่นอน และสุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับ เพื่อนๆอยากเห็นใครเข้ามาคุมทัพผีมากที่สุดในตอนนี้ ขอกันคนละหนึ่งชื่อครับ คอมเมนต์เข้ามากันหน่อย และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ